สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบสคนเดินป่านะครับ วันนี้ผมมากับพี่วิชัยนะครับ
สวัสดีครับผมวิชัยนะครับจากช่องเจนชัยนะครับ
วันนี้นะครับผมกับพี่วิชัยนะครับ ก็จะมา บ้านผีกระสือนะครับนะ ก็จะมาดูนะครับว่าผมเนี่ยจะเจอกระสือหรือเปล่านะครับ ผมมารอบที่แล้วนะครับ ผมมาเพื่อนแดงนะครับ ผมเจอคล้ายๆกับผู้หญิงนะครับ เดินเข้าไปในป่านะพี่ๆผมเนี่ยเดินตามเข้าไปนะครับ มันแบบคือหายไวมากเลยนะครับ นะก็วันนี้ผมจะมา ซุ่มดูกันอีกครั้งนะครับ ว่าผมเนี่ยจะเจออีกหรือเปล่านะครับ นะโอเค เดี๋ยวเราเนี่ยไปกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมนะครับ ผมก็ต้องขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยครับไป โอเคเลยนะพี่ๆนะคลิปนี้ผมเนี่ยจะไม่พูดเยอะนะครับ
พูดเยอะแต่ไม่เจอนะ
ใช่
เป็นระวังระวัง
นะมันก็ไม่ไกลจาก หมู่บ้านผู้คนเท่าไหร่นะครับ พี่ๆนะอาจจะได้ยินเสียง หมาเห่านะครับ นะพี่ดูดิลมแรงมากเลย
ใช่เลย
นี่เลยนะ
ระวังนะ เขาที่เราน้องเบสกับน้องแดมาเนี่ยเจองูตัวเบลเริ่มเลยนะ
ใช่นานแล้วนะพี่ที่ผมเจอแต่ก็ต้องส่องดูเลยนะเผื่อ งูเนี่ยมันยังอยู่นะ
เดี๋ยวเรานี่เรา เลือกทางเดิมมา
เดินตรงนี้นะพี่
ไม่ใช่ทางตรงนี้อ้อมไปฝั่งนู้น นะ
มานี่แหละ
นี่นะ
พี่ได้ยินเสียงอะไรปะ
เหมือนคนเดินบนบ้าน
ใช่
คนเดินบนบ้าน
เหมือนผมได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่บนบ้านนะครับพี่
เดินฟังด้วย มีซื้ออีกเหรอ
นะรอบที่แล้วผม คลิปก่อนนะผมคลิปที่แล้วนะครับผมเนี่ยเจองูตรงนี้นะ
เดินระวังนะ
แต่ก็ต้องระวังนะพี่
ผมมาทีไรนะไม่ใส่รองเท้าผ้าใบนะพี่ บางทีผมก็อยากทำตัวอย่างให้น้องๆมันดูนะครับ ซึ่งรู้แล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้มานานแล้วนะ
อุ้ย มีค้างคาวด้วยพี่ ตรงนี้อาจจะเป็นรูงูก็ได้นะ อยู่ข้างในนู่นเลยนะ โหถ้าเป็นงูนี่ตัวใหญ่นะครับพี่ดูรูมันดิ ยังใหญ่เลยนะ
ตัวเบลเริ่ม
มีเจอค้างคาวป่ะพี่
ที่ ข้างเขาก็นอนนะ นี่แล้วเปิดสว่างดิ ใช่ข้างเขา
ใช่
ใช่เหรอ
พี่ลองซูมดู
เออใช่ด้วย
ชัดเจนผมไม่ต้องซูมผมก็เห็น
เออข้างเขา
โอเค
ลกไม่ลกดูจากนั้นข้างเขาอย่ามานอนเลยนะ
อืม
ทำไมมันนอนหัวทิ่มวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เลือดไม่ขึ้นหัววะ
ไม่รู้
พี่ เสียงเดินลงบ้านพี่นะ พี่เสียงเดินลงบ้าน
ขึ้นไปดูดิ อุ้ย อะไรวะเนี่ย เขาส่งข้าวสารนี่เต็มเลยนะพี่ ข้าวสารเต็มเลยอะ ใครมาเล่นอะไรที่นี่วะเนี่ย
เมื่อกี้
แป๊บนึง
พี่ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้เหมือนเสียงเดินอะ จับใจจับใจอยู่แถวเนี้ย
นะไม่รู้ว่าวันนี้ผมเนี่ย ไม่รู้นะครับว่าวันนี้ผมกับพี่วิชัยเนี่ย จะ อุ้ย
มีเสียงดังมาตรงนี้
เสียงอะไรวะ เบาๆกันพี่เบาๆกัน เฮ้ย
ไม่ เดินบนหลังคาวะ
เสียงอะไรเดินบนหลังคาวะ
เมื่อกี้เสียงเดินบนหลังคาว่างงว่ะ ไม่เคยเจอนะเสียงเดินบนหลังคานะ เบได้ยินปะ เนี่ย
แล้วนี่คืออะไรพี่ ใครเอามาวางไว้นี่วะ บางทีไอ้ของแบบเนี้ยเราก็ ไม่เจอนะบางทีก็เจอบางทีก็ไม่เจอนะครับพี่ๆนะไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยผมกับพี่วิชัยจะเจอเปล่านะครับ
แต่ว่าผมได้ยินเสียงเดินบนบ้านตลอดนะ
ลมแรงมากเลยนะพี่ๆ เฮ้ย เรานี่ต้องระวังงูนะเผื่อ มีงูอยู่ก็ได้นะครับ
ถ้าอยู่บนหลังคานะตกใจเลยนะ ไปฝั่งนู้นนะ
ทำไมวันนี้แบบ ไม่เจออะไรเลยนะ
ตรงนี้มันต้องรู้ อย่าเพิ่งท้อสิ เสียงอะไรวะ เดี๋ยวฝั่งนี้
บรรยากาศนี่คือแบบ เงียบมากเลยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะพี่ มีกิ่งไม้ขยับตรงนู้น
เรานั่งฟังหมดมั้ย
เดี๋ยว จะลองนั่งดูตรงนี้นะว่ากระสือน่าจะ ปรากฏตัวให้เราเห็นเปล่านะครับ กลิ่น
กลิ่นเหม็นมาก
มันลอยมาพร้อมลม
ไม่ใช่มันเหม็นเหมือนไก่เน่า
อะไรเน่าสักอย่าง
มันเหมือนไก่เน่า
เหม็นมากเลยพี่
อืม
มันมาพร้อมกับลมนะ ใครที่เข้ามาดูใหม่ๆก็คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ผมด้วยนะครับพี่ๆ
ไปนู้น
ลองปิดไฟดูก่อนพี่ นายลองมานั่งดูนี่ก่อน มันต้องเจอบ้างแหละ
ไม่ใช่ของนี้ต้องเตรียมตัวประจำนะ วันนี้รู้สึกไม่ค่อยหัวไม่ค่อยดีนะเลยนะ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
พี่ปิดไฟก่อน
แบบเก็บนี่
ปิดไฟก่อน
ดูไฟน่ากลัวเข้าไปใหญ่นะ
อะไร อยากเจอไง เดี๋ยวมันไม่ปรากฏตัวให้เราเห็นนะ ปิดไฟก่อน
จะได้ยินเสียงอะไร
พี่ได้ยินเสียงไหมครับมันมีเสียงตลอดเลยนะพี่ นะคือแบบมืดตึ๊บเลยนะพี่ มืดมาก
ได้ยินเสียงอะไรมา
ตอนนี้เงียบกริบเลยพี่
เดี๋ยวเปิดไฟนะ
โอเคเดี๋ยวเราเปิดไฟเลยดีกว่า ผมว่านี่มันต้องออกไปหากินพวกกบพวกเขียดแน่เลย
เดี๋ยวเองจะนำหน้าเลยพี่นำหน้า
ผมนำหน้าเลย
ระวังนะค่อยๆค่อยๆเดี๋ยว เดี๋ยวตอนนี้เราจะงดใช้เสียง
นะผมว่านี่มันต้องออกไปหากินกบกินเขียด
เฮ้ย
หรือว่าไปกินไก่
งดใช้เสียง
แน่เลยพี่
งดใช้เสียง เข้าเปิดไฟ เปิดเลยนะพี่นะ
ทางนี้ ผมจะลงไปดูดิว่าที่ผมเจออยู่ตรงนู้นมันจะมาอีกปะ
ไม่ไร
แปลกมากเลยวันนี้ผมไม่เจอนะพี่
เฮ้ยต้องรู้
ผมว่ามันออกไปหากินไก่ชาวบ้านแน่เลยหรือไม่ก็ไปหากินกบกินเขียด นะพี่เป็นป่าทั้งนั้นเลยนะครับ
อะไรดิ้งวะ กลับไปที่เดิมแล้ว เหมือนฝนจะตกนะพี่
เออเมื่อกี้ฟ้าแลบนะพี่
ฟ้าแลบเลย
ฟ้าแลบแป๊บแป๊บ
ไปเดี๋ยวเรากลับไปดู
พระจันทร์ก็
ที่
ครึ่งดวง
เดี๋ยวเราจะกลับไปดูที่บ้าน ก็ซื้ออีกครั้งนะครับว่า จะเจอมันอีกหรือเปล่าถ้าไม่เจอเราก็จะกลับบ้านนะเบนนะ
อืม
เพราะว่ามันก็ดึกแล้วนะครับ
ใช่
เบะ ขอเพิ่งไฟฉายเล็กๆน้อยนะไฟฉายไม่ค่อยสว่าง ผมนะกำลังสั่งไฟฉายมานะยังไม่มาสักที กลับไปอีกครั้ง
พี่ชัย
ฮะ
ผมเจอแสง
อะไร
พี่เจอป่ะ บนบ้านอ่ะ เฮ้ย
เราไปดูป่ะ ไป
พี่เจอไหม
เจอ
เดี๋ยวผมเนี่ยจะซูมให้พี่ๆดูนะ
ส่งไปอ่ะ เฮ้ยส่งไปดิ
เฮ้ยมันทำอะไรวะนั่น
น้ำมันดำ
ผมยาวเหยียดเลยนะ
เนี่ยผมซูมไม่ทัน เออ พี่ดูไม่ทันนะ
ไปพี่ลองเข้าไปดูดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมไม่ใช่ด้วย
ทางไหนวะเมื่อกี้ มันกลับเข้าร่างมันแล้วมั้ง มันมีเสียงเดินด้วยพี่ ไหนแล้ววะ หุ้ย
เฮ้ยเสียงได้ยินเสียงอะไรปะ เมื่อกี้เราเจอตรงนี้นะ
เออ
มันไปไหนวะ เดี๋ยวได้ยินเสียงอะไรปะ ได้ยินเสียงอะไรปะ พี่เสียงอะไรวะ เหมือนเสียงมันหายไปแล้วนะ เหมือนเสียงเดินตลอดเลยนะพี่นะ
ไปไหนแล้ววะ
หายไปไหนวะ
โหไวมากเลยพี่ ผมได้ยินเสียงในป่าเสียงเดิน
มันหายไปไหนวะ เมื่อกี้เหมือนเสียงเดินแถวนี้เปล่า
โหไวมากเลยเมื่อกี้ หรือว่ามันน่าจะรู้นะครับว่าพวกผมเนี่ย นั่งดูอยู่นะ เลยมันเนี่ยไม่กล้ากลับมานะ
ไม่ใช่เมื่อกี้มันกลับมาแล้วมันอยู่ตรงนี้
ไม่ที่แรกเรานั่งดูไง แล้วทีเราลงไปข้างล่างเราก็เจอเลย
ใช่
ตัวอะไรอยู่บนหลังคาวะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันยังอยู่นะ
มีอะไรนะ
เหมือนเมื่อกี้มันถอดร่างหรือเปล่าวะ เห็นแสงเลยเจอแต่หัวนะ
ไม่รู้ว่า
โผล่หัวขึ้นมานะพี่นะ แล้วมันก็ลอยไปไหนไม่รู้นะ
ไปไหนแล้ววะหรือว่ามันหนีเข้าไปในป่าแล้วพี่
มันกลัวเราหรือเปล่าเรามาสองคน ถ้ามาคนเดียวนี่เอาเรื่องเลยนะ
แต่ผมจะ ลองนั่งดูอีกสัก แป๊บหนึ่งดิ ว่ามันน่าจะกลับมาปะ
อยู่ด้วยคน เม ตอนนี้มันดึกเลยนะ
พี่เราลองปิดไฟดูป่ะ
ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะ
เราเปิดไฟมันน่าจะไม่กล้ามาแน่เลย จะลองดูอีกสักแป๊บหนึ่งนะพี่ถ้าผม กับพี่วิชัยไม่เจอนะ ถ้ามันไม่มาอีกแล้วผมกับพี่วิชัยก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ
มันหนีไปแล้วนะเบนะ
ไม่รู้มันไปไหนแล้วนะ
มันน่าจะหนีไปแล้วนะ
แล้วมันทิ้งร่างมันไว้ไหนวะนะ หรือว่ามันพรางตาเราหรือเปล่า
ไม่ใช่มันไม่ใครเห็นเลยนะร่างมันนะ เมื่อกี้เหมือนมันออกจากร่างนะ แล้วก็มันก็บินขึ้นมา
มันอาจจะเข้าร่างก็ได้แต่เราไม่เห็นร่างมันไง
ซ่อนไว้ไหนวะ เสียงอะไรวะ
เสียงน้ำมาจากข้างล่างอะพี่ ไหนลองไปดูดิ
ลองดู
อุ้ยเล่นน้ำอะไรวะเนี่ย น้ำอะไรหยดวะเนี่ย
รอด้วย
แล้วพี่
รอด้วย
เมื่อกี้นะผมได้ยินเสียงตรงนี้เลย
พี่ไม่ได้ยินนะ
เหม็นเหม็นเหม็นขี้ข้างคาว
ออกไปเถอะ เหม็นใช่ไหม หนูมาเอาสัตว์อะไรอะไรอย่างอุ้ยหนู
หนู
หนู
มีหนูด้วย
หนูยังอยู่ไม่ได้เลยนะพี่นะ เป็นห่วงหนูนะเดี๋ยวโดนจับกินเลย ดูมันมองได้พี่น่าสงสารมากเลย
โหหนูตัวใหญ่มากเลย
เป็นไงวะ
นี่ไง
มันน่าจะหนี ผีกระสือนะดูมันระแวงมากเลย
มันกลัวพวกเราเนี่ยแหละพี่ มันกลัวเราเนี่ยแหละ มันมองหน้านะพี่
น่าสงสาร มันก็กลัวผีกระสือเหมือนกันนะ
โอเคเดี๋ยวเรา จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับพี่
ครับผม เดี๋ยวผมกับน้องเบสนะก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ
เพราะว่ามันเนี่ยไม่เจอแล้วนะหรือว่ามันน่าจะรู้นะครับว่าเราเนี่ยมานะครับ เลยมันเนี่ยไม่กล้าปรากฏตัวให้เราเห็นอีกแล้วนะครับ
ผมไม่ใช่นะครับกับน้องเบนต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ
ใช่
ก่อนที่จะลากันนะครับฝากคนละ1ไลค์1ติดตามหรือ Subscribe ครับผมสองนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
โอเค
ครับ
ผมก็ต้องขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามด้วยนะครับพี่ๆนะเพื่อเป็นกำลังใจผมนะได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปพี่กลับ